ใจของบุคคลผู้หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ผู้สงบระงับ ผู้คงที่ย่อมเป็นใจที่สงบ เมื่อใจสงบแล้วกายและวาจาก็สงบด้วย พระติสสเถระเป็นชาวโกสัมพี เมื่อบวชแล้วก็อยู่ประจำที่กรุงโกสัมพี วันหนึ่งอุบาสกผู้หนึ่งนำไตรจีวรในใสและน้ำอ้อยมาถวาย พระเถระปฏิเสธว่าไม่ต้องการของเหล่านี้เพราะไม่จำเป็น อุบาสกเรียนว่าเขานิมนต์ท่านให้อยู่จำพรรษา ประที่เขานิมนต์ให้อยู่จำพรรษาจะต้องได้ลาภอย่างนี้ทุกรูป พระเถระจึงบอกว่าไม่มีสามเณรสำหรับเก็บรักษาท่านเก็บรักษาเองไม่ได้ อุบาสกทราบดังนั้นจึงให้บุตรของตนอายุ7 ขวบบวชเป็นสามเณรอยู่รับใช้พระเถระ สามเณรได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในเวลาปลงผมเสร็จนั่นเอง ล่วงไปครึ่งเดือนพระเถระพาสามเณรไปเฝ้าพระศาสดาที่เมืองสาวัตถีพักกลางทางที่วัดแห่งหนึ่ง สามเณรจัดแจงปัดกวาดเสนาสนะให้อุปัชฌาย์จนหมดเวลาไม่มีเวลาสำหรับเตรียมที่พักของตนเอง พระเถระทราบดังนั้นจึงให้สามเณรพักในที่ของท่าน พอถึงคืนที่สาม สามเณรคิดว่าคืนนี้ถ้าตนนอนกับพระเถระท่านก็จะต้องอาบัติข้อสาสัยคือนอนร่วมห้องเดียวกันเกิน3 คืน สามเณรจึงนั่งอยู่ตลอดคืน ส่วนพระเถระนั้นเนื่องจากยังเป็นปุถุชนพอล้มลงนอนก็หลับเลย ตื่นขึ้นตอนใกล้รุ่งจำได้ว่าคืนนั้นเป็นคืนที่3แล้วที่นอนร่วมห้องกับสามเณร ต้องการให้สามเณรออกไปข้างนอกเสียก่อนรุ่งอรุณเพื่อมิให้เป็นอาบัติ จึงเอาพัดใบตาลตีลงที่เสื่อเพื่อปลุกสามเณรให้ตื่น ด้วยเข้าใจว่าสามเณรยังหลับอยู่ ใบพัดนั้นกระทบตาสามเณรจนตาบอด สามเณรมิได้พูดอะไรเลย ทราบความประสงค์ของอุปัชฌาย์แล้ว เอามือข้างหนึ่งกุมตาแล้วออกไปข้างนอก เมื่อถึงเวลาทำหน้าที่ สามเณรมิได้นิ่งดูดายว่าตาของเราแตกเสียแล้ว เอามือข้างหนึ่งกุมในตาไว้ มือข้างหนึ่งจับไม้กวาดกวาดบริเวณและเบญจกุฎีคือห้องส้วม ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ให้พระเถระ เมื่อถึงเวลาถวายไม้สีฟันแก่พระอุปัชฌาย์สามเณรส่งให้ด้วยมือเดียว พระอุปัชฌาย์กล่าวว่าสามเณรนี้สอนไม่รู้จักจำ เคยสอนให้ส่งของให้ด้วยมือทั้งสอง นี่ส่งให้ด้วยมือเพียงข้างเดียว สามเณรไม่รู้จักวัดอันดี สามเณรตอบว่า เธอทราบดีว่าควรทำอย่างไร แต่มือข้างหนึ่งของเธอไม่ว่างจึงต้องถวายด้วยมือข้างเดียว เมื่อพระเถระถาม สามเณรได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง พระเถระได้ความสังเวชสลดใจว่า โอ๋หนอ เราทำกรรมหนักเสียแล้ว พระเถระได้นั่งกระโยงประนมมือต่อหน้าสามเณร ขอให้สามเณรยกโทษว่า ท่านสัตบุรุษจงยกโทษแก่ฉันเถิด ฉันไม่รู้ความจริงเรื่องนั้นจึงดุท่าน สามเณรเรียนพระเถระว่า ท่านผู้เจริญ ที่กระผมพูดนั้นมิได้ต้องการสิ่งนี้คือมิได้ต้องการคำขอโทษ แต่กระผมต้องการรักษาน้ำใจของท่าน จึงพูดเช่นนั้น ขอท่านอย่าได้เดือดร้อนเลยในเรื่องนี้ โทษของท่านก็ไม่มีโทษของกระผมก็ไม่มีแต่เป็นโทษของวัฏต่างหาก ที่กระผมไม่บอกท่านก่อนก็เพื่อมิให้ท่านต้องเดือดร้อน พระเถระนั้นแม้สามเณรพูดปลอบให้เบาใจอยู่ก็หาได้เบาใจไม่ มีความสลดใจยิ่งขึ้น ถือเอาห่อของของสามเณรไปสู่สำนักพระศาสดา พระศาสดาก็ประทับนั่งทอดพระเนตรการมาของพระเถระตรัสถามว่า ภิกษุเธอพอทนได้หรือ ความไม่ผาสุกอะไรอะไรที่รุนแรงมิได้มีหรือ พระเถระกราบทูลว่าพอทนได้พระเจ้าข้า ความไม่ผาสุกไรๆของข้าพระองค์ไม่มี มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่จะกราบทูลพระองค์คือใครอื่น ผู้มีคุณอย่างล้นเหลือเช่น สามเณรน้อยนี้มิได้มี ข้าพระองค์ไม่เคยเห็น เรื่องอะไรเล่าภิกษุพระศาสดาตรัสถาม พระเถระทูลความทั้งปวงให้พระศาสดาทรงทราบแล้วทูลว่า สามเณรนี้เมื่อข้าพระองค์ขอโทษอยู่ยังกล่าวว่า ในข้อนี้โทษของท่านไม่มี โทษของกระผมไม่มี แต่เป็นโทษของวัฏฏะขอท่านอย่าได้คิดมากเลย สามเณรยังข้าพระองค์ให้เบาใจไม่โกรธไม่ประทุษร้ายในข้าพระองค์เลย ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นใครสมบูรณ์ด้วยคุณเห็นป่านนี้ พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแหละภิกษุ ธรรมดาพระขีณาสพคือพระอรหันต์ย่อมไม่โกรธไม่ประทุษร้ายต่อใครๆ เป็นผู้มีอินทรีย์สงบแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาแปลได้ความว่า ใจของบุคคลผู้หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ผู้สงบระงับ ผู้คงที่ย่อมเป็นใจที่สงบ เมื่อใจสงบแล้วกายและวาจาก็สงบด้วย เมื่อจบเทศนา พระติสสเถระชาวเมืองโกสัมพีได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย จากหนังสือทางแห่งความดีเล่มที่2 อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 อันหนึ่ง พระพุทธภาษิตนี้ใจมีความสำคัญที่สุด กายและวาจาย่อมเป็นไปตามใจเหมือนเงาตามตัว คนที่พูดชั่วทำชั่วเพราะใจคิดชั่วก่อน คนที่มีกายวาจาสงบเพราะใจสงบก่อน คนที่มีกายวาจาวุ่นวายเพราะใจวุ่นวายก่อน เปรียบเหมือนใบไม้กับเงาของใบไม้ ใบไม้เป็นรูปใดเงาของมันก็เป็นรูปนั้น การพูดและการกระทำจึงเป็นกระจกส่องให้เห็นจิตใจ ความวุ่นวายทั้งหลายในโลกมีมูลเหตุสำคัญคือใจที่วุ่นวาย วุ่นวายเพราะใจยังมีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง มีความริษยา มีความทะยานอยากอันไม่มีที่สิ้นสุด ความโลภความโกรธความหลงมีน้อยลงเพียงใดใจก็สงบลงเพียงนั้น ใจที่สงบแล้วกายและวาจาก็สงบตาม ไม่มีทุจริตทั้งทางกายและทางวาจา ดังนี้แหละ